ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับขณะนี้เขมรเรียกไพ่ใบสุดท้ายกับอาวุธหนักจรวด พี เอช แอล ศูนย์สาม ที่มีระยะยิงไกลถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรและตอนนี้มีคำสั่งอพยพด่วนจากมทบยี่สิบห้าซึ่งถือว่าเป็นเป้าหมายในการโจมตีของทหารเขมรเองและเรื่องราวที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสื่อเกาหลีครับคอมเมนต์เกาหลีออกมาพูดถึงเยอะมากและก็บอกว่ากัมพูชาเนี่ยยังไงก็สู้ไทยไม่ได้ครับเพราะไม่มีเครื่องบินรบแม้แต่ลำเดียวแล้วจะไปสู้ไทยได้ยังไงไม่ห่วงชีวิตประชาชนเลยหรอนี่นี่ก็คือการประนามของเกาหลีเองที่บอกว่าเขมรไร้ปราณีประชาชนชาติตัวเองซึ่งก็ยังมีสรุปภาพรวมสถานการณ์และก็จุดยืนของไทยต่อการเจรจาล่าสุดกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ด้วยโดยมีรายงานออกมานะครับว่าตอนนี้กัมพูชาเปิดแนวรบยาวตลอดแนวชายแดนกว่าแปดร้อยกิโลเมตรตั้งแต่ช่องบกถึงจังหวัดตราดโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนกันเหมือนเดิมและก็ต้องบอกเลยว่าณตอนนี้ครับยังมีรายงานความคืบหน้ามาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะฝากฝั่งกองทัพกัมพูชาเองที่ตอนนี้มีข่าวออกมามีรายงานออกมาครับว่าเตรียมยิง พี เอช แอล ศูนย์สาม ซึ่งเป็นจรวดวิถีไกลถล่มมทบยี่สิบห้าซึ่งตอนนี้มีคำสั่งจากมทบแล้วสั่งอพยพด่วนด้วยโดยกองทัพบกของไทยเราครับได้ออกมาแถลงการว่าเขมรนั้นไม่มีทีท่าที่จะหยุดยิงเลยและท่าทีที่ไม่น่าไว้ใจที่สุดก็คือเสริมอาวุธหนักจรวด พี เอช แอล ศูนย์สาม และก็ อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ รวมถึง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด พร้อมกับยิงเข้าสู่พื้นที่พลเรือนของไทยเราทั้งยิงใส่โรงพยาบาลบ้างชำเม้งอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษและก็ยังไม่หยุดโจมตีด้วยอาวุธทุกรูปแบบต่อฝ่ายไทยเราด้วยและก็ยังไม่หยุดโจมตีด้วยอาวุธทุกรูปแบบต่อฝ่ายไทยเราด้วยครับซึ่งกองทัพบกของไทยเราก็ออกมายืนยันว่าจะสู้เต็มขีดความสามารถตอบโต้ผู้รุกรานและก็ทำร้ายประชาชนโดยก็เป็นเรื่องราวอัปเดตจากโฆษกกองทัพบกเองนะครับที่ได้ออกมากล่าวถึงสถานการณ์ล่าสุดกับทหารกัมพูชาว่ายังมีการเคลื่อนไหวด้วยการใช้อาวุธยิงสนับสนุนระยะไกลเข้ามาในฝั่งไทยอย่างต่อเนื่องแล้วที่สำคัญเนี่ยมันไปตกนอกเขตพื้นที่เป้าหมายทางทหารจำนวนมากก็เลยไม่ฝ่ายไทยเราครับมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ปฏิบัติการทางทหารดำเนินการตอบโต้อาวุธก็เลยทำให้ฝ่ายไทยเราครับมีความจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติการทางทหารดำเนินการตอบโต้อาวุธยิงสนับสนุนระยะไกลอย่างเช่นจรวดและก็ปืนใหญ่ที่ยังคงยิงเข้ามาใส่ฝั่งไทยอย่างต่อเนื่องโดยสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้อัปเดตในเวลาครึ่งวันของวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมฝ่ายกัมพูชาเนี่ยยังไม่หยุดโจมตีไทยเราด้วยอาวุธทุกรูปแบบโดยก็ยังมีเรื่องราวที่อัปเดตล่าสุดกันอีกนะครับคือมีเรื่องราวเยอะมากเป็นการอัปเดตแบบเรียลไทม์นะครับก็เป็นเรื่องด่วนที่สุดเมื่อตำรวจและเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงของจังหวัดสุรินทร์นั้นเข้าจับกุมสายลับกัมพูชาเพิ่มได้อีกหนึ่งรายที่บ้านตาเมียงหมู่ที่หนึ่งตำบลตาเมียงอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์โดยสายลับรายดังกล่าวครับก็มีการใช้รถเก๋งสีบรอนเงินนะตะเวนถ่ายภาพสถานที่ต่างๆส่งให้ทางกัมพูชา ในระหว่างที่มีการสู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ถ้าเกิดมีความคืบหน้าเนี่ยก็จะเป็นการแจ้งให้ทราบกัมพูชาก็มีการส่งสายลับต่างๆนานามานะครับเพื่อที่ตะเวนถ่ายภาพจุดยุทธศาสตร์สำคัญของไทยเราและก็ฐานที่มั่นของไทยเราว่าอยู่ตรงไหนกันบ้างคือเอาทุกทางจริงๆซึ่งก็เป็นอย่างที่โฆษกกองทัพบกบอกแหละตอนนี้ยังไม่มีทีท่าว่าจะการหยุดยิงเนี่ยยุติลงเลยนี่ขนาดมีตัวกลางอย่างสหรัฐอเมริกาเข้ามาพูดคุยร่วมกันแต่ก็ยังไม่เป็นผลสำเร็จนะครับผมคิดว่ามันอาจจะหนักหน่วงกว่าที่เคยก็ได้สำหรับสถานการณ์ตามแนวชายแดนของไทยเราแล้วตอนนี้ครับรัฐบาลของไทยเราเองเนี่ยก็ได้ออกมาประกาศจุดยืนแบบเป็นทางการแล้วนะครับโดยยึดหลักสันติภาพมาโดยตลอดและก็พยายามแยกประชาชนออกจากการสู้รบซึ่งการตอบโต้ของไทยนั้นมุ่งเฉพาะเป้าหมายทางทหารที่โจมตีประชาชนเช่นฐานยิงจรวดของกัมพูชาเองตอนนี้ไทยเองก็มีผู้เสียชีวิตราวสิบห้ารายครับบาดเจ็บกว่าห้าสิบรายและมีการอพยพแล้ว หนึ่งหมื่นสามพัน คนส่วนในเรื่องของการพูดคุยกับโดนัลด์ทรัมป์นั้นทางฝั่งสหรัฐอเมริกาก็มีการยื่นข้อเสนอให้ไทยกับเขมรหยุดยิงโดยใช้มาตรการทางภาษีการค้าเป็นแรงกดดันซึ่งไทยเองก็ตอบรับโดยไม่มีปัญหาใดๆนะครับพร้อมที่จะหยุดเพราะว่ายึดถือประชาชนเป็นหลักอยู่แล้วแต่ก็ย้ำว่าการเจรจาเนี่ยต้องมีความมั่นใจจากฝั่งกัมพูชาไม่ใช่แค่พูดว่าอยากหยุดยิงจากเจ้าฮุนมาเน็ตเพียงคนเดียวก็บอกว่าอยากหยุดยิงครับแต่ก็เปิดเราตั้งแต่ตีสี่สุดท้ายเนี่ยก็ได้ปูดนะโดยหลังจากที่สหรัฐอเมริกาเข้ามาเป็นตัวกลางครับบทบาทของต่างประเทศเนี่ยก็ยังมีอย่างต่อเนื่องอย่างอันวาอิบราฮิมนายกของมาเลเซียก็โทรมาแสดงความเป็นห่วงเป็นใยในฐานะประธานอาเซียนส่วนสหรัฐจีนและก็มาเลเซียนั้นก็แสดงท่าทีอยากให้เกิดสันติภาพซึ่งรัฐมนตรีต่างประเทศของไทยกับสหรัฐเนี่ยอยู่ระหว่างการเจรจาเพื่อวางเงื่อนไขหยุดเพื่อวางเงื่อนไขการหยุดยิงกับเขมรอยู่แต่ที่มันยอมไม่ได้นะครับรัฐบาลไทยก็ได้ออกมาแถลงการอีกเรื่องนึงบอกว่าตอนนี้แนวรบของกัมพูชาครับเปิดยาวตลอดแนวชายแดนกว่าแปดร้อยกิโลเมตรคือตั้งแต่ช่องบกยาวจนถึงจังหวัดตราดจนทำให้จันทบุรีกับตราดเนี่ยประกาศภาวะฉุกเฉินในทันทีซึ่งตอนนี้ผู้ว่าทั่วแนวชายแดนได้รับคำสั่งให้อพยพประชาชนออกจากพื้นที่เสี่ยงแล้วและกองทัพบกเนี่ยมีอำนาจเต็มที่ในการดำเนินการตอบโต้ส่วนข้อกังวลเพิ่มเติมของไทยเราครับคือตอนนี้เนี่ยเราไม่ต้องการประเทศที่สามในการแทรกแซงแต่ก็ขอบคุณทุกประเทศที่มีความห่วงใยและก็มีการย้ำนะครับว่าให้ประชาชนไทยเราทุกคนเนี่ยระวังในการเผยแพร่ภาพที่เกี่ยวข้องกับยุทธการเพราะอาจเป็นภัยต่อทหารได้ซึ่งแนวโน้มต่อจากนี้ของรัฐบาลไทยเราครับก็พร้อมที่จะเจรจาตลอดเวลาแต่ต้องเป็นการเจรจาที่มีเงื่อนไขชัดเจนเช่นการถอนทหารและก็อาวุธหนักของเขมรออกจากพื้นที่ซึ่งสหรัฐเองก็จะใช้มาตรการทางภาษีต่อไทยกับกัมพูชาหากไม่หยุดยิงเนี่ยก่อนวันที่หนึ่งสิงหาคมและถ้าหากมีการหยุดยิงก่อนวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้แนวโน้มทางภาษีของไทยเศรษฐกิจของไทยเนี่ยอาจจะมีผลเป็นบวกกับสหรัฐอเมริกานี่ก็เป็นการแถลงของรัฐบาลไทยเรานะครับที่บอกว่าพร้อมเจรจาเพื่อยุติการหยุดยิง แต่ว่าต้องมีหลักประกันจากทางเขมรนะว่าจะไม่ละเมิดอีกรวมไปถึงการพูดคุยกับโดนัลด์ทรัมป์และก็ชาติต่างๆเนี่ยที่ช่วยผลักดันไปสู่เวทีสันติภาพซึ่งไทยก็ไม่ขัดข้องเรื่องมาตรการทางภาษีนะครับแต่หากเกิดขึ้นเพราะเจตนารักษาชีวิตพลเรือนและอธิปไตยของชาติไทยเราเป็นการอัปเดตความคืบหน้าเกี่ยวกับรัฐบาลไทยและก็การอัปเดตความคืบหน้าเกี่ยวกับการปะทะแนวชายแดนซึ่งเขมรเนี่ยโอ้โหจงใจจะใช้อาวุธหนักที่ไม่ใช่แนวรบเลยแนวรบเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่ชายแดนเท่านั้นนะครับ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลถ้าเกิดห่างจากชายแดนนะแต่เขมรจะใช้อาวุธหนักถึงหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรซึ่งมันไม่ต้องใช้เลยถ้าเกิดคุณมียุทธศาสตร์ดีๆคุณมีการวางแผนดีๆเนี่ยการใช้จรวด พี เอช แอล ศูนย์สาม เนี่ยมันก็ไม่มีผลอยู่แล้วถ้าเกิดว่าคุณไม่มียุทธศาสตร์เพราะระยะการยิงเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรไกลที่สุดถ้าเกิดใช้มาเนี่ยแน่นอนว่าอานุภาพศักยภาพมันรุนแรงแน่นอนแต่ฝ่ายไทยเราก็พร้อมเต็มที่ไทยเราก็มีเหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับที่แน่ๆเนี่ยเรายึดครองน่านฟ้าเป็นที่เรียบร้อยซึ่งกัมพูชาก็น่าจะรู้แหละสู้ยังไงก็ไม่ชนะไทยเราแต่ต้องการดึงกระแสชาตินิยมเท่านั้นทั่วโลกรู้เกาหลีรู้อเมริการู้ไทยเรารู้แต่แต่ว่าประชาชนชาวเขมรนั้นไม่รู้เนื่องจากมีการปิดข่าวมีการควบคุมโดยลูกสาวของฮุนเซนโดยอีกเรื่องราวหนึ่งครับที่ผมอยากจะอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมกันก็เป็นคอมเมนต์จากทางฝากฝั่งเกาหลีที่เหมือนเกาหลีเนี่ยจะรู้ความจริงเร็วกว่าชาติอื่นๆนะครับเพราะมีการเสิร์ฟข่าวกันอยู่ตลอดเรียกว่าหลายคอมเมนต์ออกมาสนับสนุนประเทศไทยเราและก็ออกมาตำหนิกัมพูชาและก็มีบางคอมเมนต์นะบอกว่ารบยังไงกัมพูชาเนี่ยก็ไม่สามารถเอาชนะไทยเราได้เนื่องจากยุทธวิธีและก็ยุทโธปกรณ์เราเหนือกว่าเขมรเป็นอย่างมากก็พูดถูกตรงประเด็นทุกอย่างเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มไปที่คอมเมนต์แรกกันก่อนเขาบอกว่าทหารกัมพูชาแอบอยู่ในพื้นที่พลเรือนและก็ตั้งอาวุธในหมู่บ้านโดยไม่แคร์เลยว่าพลเรือนจะได้รับผลกระทบหรือเปล่าส่วนทหารไทยเนี่ยออกไปแนวหน้าเพื่อป้องกันพลเรือนพยายามหลีกเลี่ยงการโจมตีที่อาจจะกระทบต่อประชาชนต่อกันที่คอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าเข้าใจฝ่ายไทยเลยนะกัมพูชาเนี่ยเหมือนตบหน้าก่อนแล้วมาขอหยุดยิงใครจะยอมกันง่ายๆล่ะก็จริงนะครับแต่เราก็พร้อมยอมแหละเพราะความสูญเสียตอนนี้เนี่ยเราถือว่าน้อยกว่ากัมพูชามากหลายขุมเลยต่อกันที่คอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่ากัมพูชาไม่มีเครื่องบินรบแม้แต่ลำเดียวแล้วจะไปสู้กับไทยได้ยังไงแล้วชีวิตประชาชนล่ะคุณไม่ห่วงกันเลยหรอเมนต่อมาก็บอกว่ากัมพูชาไม่มีอะไรเลยทั้งเครื่องบินรบหรือว่ากำลังคนแต่มีใจที่บ้าระห่ำถ้าเกิดไทยใช้ เอส สิบห้า จัดการก็จบเลยเมนต่อมาก็บอกว่าหวังว่าทั้งสองประเทศเนี่ยจะตกลงการหยุดยิงได้เพราะถ้าเกิดนักท่องเที่ยวหายรายได้ก็หายกันทั้งคู่แล้วสิ่งที่เสียหายที่สุดเนี่ยก็คือชีวิตของประชาชนผู้บริสุทธิ์อีกเม้นหนึ่งครับเขาบอกว่านักการเมืองมักสร้างสงครามขึ้นมาเพื่อกลบปัญหาของตัวเองประเทศเราก็เคยเป็นแบบนั้นกัมพูชาใช้สงครามเพื่อเบี่ยงเบนประเด็นการสืบทอดอำนาจของลูกชายฮุนเซนไทยเองก็กำลังใช้ประเด็นนี้กลบปัญหากองทัพที่เสื่อมศรัทธาจริงๆไทยเราก็ไม่ได้กลบประเด็นเราไม่ใช่คนเริ่มก่อนแต่ว่าเป็นฝั่งกัมพูชาครับที่เหมือนจะเรียกกระแสชาตินิยมออกมานะซึ่งมาต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่า ไทยคือประเทศแรกเลยที่ส่งทหารมาช่วยเกาหลีใต้ตอนสงครามเกาหลีและก็เป็นประเทศสุดท้ายที่ถอนทหารออกเราควรระลึกถึงบุญคุณไทยอย่าเป็นคนลืมบุญคุณก็จริงนะครับไทยเราส่งทหารไปช่วยรบในสงครามเกาหลีด้วยและก็มีการส่งเสบียงส่ง support ต่างๆจนเกาหลีนั้นตั้งอนุสาวรีย์ให้กับทหารไทยเรากันเลยทีเดียวต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับบอกว่าห้ามลืมว่าไทยเคยช่วยเราตอนสงครามและอยู่ต่อหลังจากหยุดยิงนานที่สุดเพื่อที่จะป้องกันเกาหลีใต้อีกเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าปัญหาเรื่องเขตแดนในแถบนี้ทั้งหมดเลยเนี่ยต้องโทษฝรั่งเศสที่กำหนดเขตแดนแบบไม่สนใจวัฒนธรรมท้องถิ่นเหมือนแอฟริกาการแบ่งประเภทการแบ่งประเทศผิดๆในอดีตเนี่ยยังคงสร้างความขัดแย้งจนถึงทุกวันนี้อันนี้ยิ่งเป็นเรื่องจริงเลยครับเกาหลีเนี่ยรู้ดีมากคือฝรั่งเศสเขาเคยเอาเขมรเป็นเมืองขึ้นและก็ปล่อยให้เป็นอิสรภาพแต่ว่าสุดท้ายแล้วการแบ่งเขตแดนเนี่ยมันมีแผนที่สองฉบับนะครับซึ่งทั้งไทยและก็เขมรก็ยึดกันคนละฉบับเขมรเนี่ยยึดหน่วย สองแสน ไทยเรายึดหน่วย ห้าหมื่น ซึ่งมันละเอียดกว่ากันมากแล้วในการรบในการบัญชาการของฮุนเซนเนี่ยก็มาใช้แผนที่ไทยเราเออมันก็ย้อนแย้งเยอะเหมือนกันมาต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับเขาบอกว่าสงสัยจริงๆว่ากัมพูชานั้นไปเอาความมั่นใจมาจากไหนถึงกล้าเริ่มก่อนมีข่าวบอกว่าหยุดยิงแล้วแต่บางแหล่งข่าวเนี่ยบอกว่ายังรุนแรงขึ้นถ้าไทยกับเขมรรบกันแล้วนักท่องเที่ยวหายเนี่ยสุดท้ายคนในพื้นที่ก็ลำบากอยู่ดีต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้สายการบินยังขายตั๋วเที่ยวกัมพูชาอยู่เลยทั้งที่สงครามกำลังจะเกิดแล้วจะให้ทำยังไงดีซื้อตั๋วไปแล้วแต่ยกเลิกไม่ได้เมนนี้ก็อยากยกเลิกการไปกัมพูชาในทันทีนะครับนี่ก็คือคอมเมนต์ของชาวเกาหลีใต้ที่ได้ออกมาพูดถึงสงครามชายแดนการปะทะระหว่างไทยกับกัมพูชาซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าหลายคอมเมนต์เนี่ยเข้าข้างไทยเรานะครับหลายคอมเมนต์ก็อยากให้มีการหยุดยิงเพราะสงสารประชาชนผู้บริสุทธิ์โดยไทยเราก็มีเป้าหมายแบบนั้นเหมือนกันแต่ทางฝั่งของเขมรยังระดมปืนใหญ่ระดมอาวุธหนักมาประชิดมาประชิดแนวชายแดนอย่างต่อเนื่องและก็ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดครับโดยเฉพาะอาวุธหนักจรวด พี เอส แอล ศูนย์สาม เนี่ยที่เสริมมาทำไมไม่รู้แต่ท่าทีของเขมรไม่น่าไว้ใจจริงๆซึ่งตอนนี้เนี่ยมทบยี่สิบห้าก็สั่งอพยพด่วนๆแล้วนะครับซึ่งก็ยังมีรายงานล่าสุดที่ยืนยันออกมาว่า พี เอส แอล ศูนย์สาม ของเขมรถูกทำลายไปหนึ่งระบบแต่ว่ายังเหลืออีกห้าระบบที่พวกเขาใช้ยิงได้ยังไงก็ต้องรออัปเดตสถานการณ์ความคืบหน้าแนวปะทะชายแดนอย่างใกล้ชิดกันด้วยเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวปะทะชายแดนแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย